ติดลบ
คณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือกบน.มีมติตรึงราคา LPG ที่ 423 บาทต่อถังขนาด 15 กิโลกรัมต่ออีก 1 เดือน ระหว่างวันที่ 1 ถึง 30 กันยายน 2566 เพื่อช่วยบรรเทาค่าครองชีพประชาชนนายวิศักดิ์ วัฒนศัพท์ผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือสกนช.เปิดเผยว่าคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือกบน.ที่มีนายกุลิศสมบัติสิริปลัดกระทรวงพลังงานทำหน้าที่ประธานการประชุมได้พิจารณาราคาก๊าซหุงต้มหรือ LPG เนื่องจากจะหมดอายุการตรึงราคา 423 บาทต่อถังขนาด 15 กิโลกรัมในวันที่ 31 สิงหาคม 2566 โดยที่ประชุมกบน.ได้มีมติให้ตรึงราคา 423 บาทต่อถังขนาด 15 กิโลกรัมต่อไปอีก 1 เดือนระหว่างวันที่ 1 ถึง 30 กันยายน 2566 เนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่และเป็นการช่วยบรรเทาค่าครองชีพประชาชน ทั้งนี้ราคา LPG โลกเฉลี่ยช่วงวันที่ 7 ถึง 18 สิงหาคม 2566 อยู่ที่ 561.72 เหรียญสหรัฐต่อตัน หรือ 30.27 บาทต่อกิโลกรัม หรือ 454.05 บาทต่อถังขนาด 15 กิโลกรัม ซึ่งตามวัตถุประสงค์ของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงตามมาตรา 5 แห่งพรบกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง พ.ศ. 2562 ในการรักษาเสถียรภาพราคาน้ำมันเชื้อเพลิงในประเทศให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม โดย LPG มีราคาสูงกว่า 363 บาทต่อถังขนาด 15 กิโลกรัม ถือเป็นวิกฤตการณ์ด้านน้ำมันเชื้อเพลิงที่ยังต้องเข้าไปรักษาเสถียรภาพด้านราคาตามแผนรองรับวิกฤต
แต่ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ ถ้าพูดถึงแก๊สออยล์นะครับดีเซลเนี่ยก็อยู่ประมาณ 115 ถึง 120 ก็ยังอยู่นี่ส่วน LPG เนี่ย